สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญนะคะ เป็น Toyota Commuter All New เครื่อง 2.8 นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่ ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่ เป็นวิวัฒนาการรวม 2 ตัวอยู่ด้วยกัน เครื่อง Revo กับ เกียร์ ของ Fortuner ตัวคอมมูเตอร์ตัวเก่า เครื่องจะอยู่ด้านในที่นั่งของคนข้างคนขับ แต่ตัวใหม่เครื่องจะย้ายมาอยู่ด้านหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำห้องเครื่องทุกอย่างจะย้ายมาอยู่นี่หมดเลย พี่ขวัญแจ้งนิดนึงก่อนว่าออกป้ายแดงอยู่ที่1,300,000ประมาณ1,350,000 บาท เริ่มต้นของพี่ขวัญ ราคาลงมาแค่ 1,020,000 บาทค่ะ นะคะรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่มีตำหนิ สีขาวมุกค่ะลูกค้าค่ะ เครื่องยนต์ 2.8 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ automatic นะคะ ขับง่าย ขับคล่องนะคะ เครื่องยนต์กำลังเครื่องดีเยี่ยมเลยทีเดียว อันนี้เป็นกระจกพร้อมไฟเลี้ยวมุมนี้แล้วก็เพื่อตัวเล็กเนี่ยสำหรับมองมุมแคบ เพราะช่วงรถตัวนี้ยาวกว่าตัวเก่าเยอะนะลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นประตูดูดนะคะ ส่วนเบาะด้านในค่ะ ลูกค้าค่ะ เป็นเบาะ standard ของป้ายแดงเลยค่ะคันนี้มีฟิล์มแล้วมีม่านแล้วมีเครื่องเสียงแล้ว แต่ยังได้ราคาถูกกว่าป้ายแดงอีก 330,000 บาท นะคะ คันนี้อยู่1,020,000 บาท คันนี้จัดได้ 900,000นะคะถึง 950,000อ่ะสมมติจัด 900,000 คุณใช้เงิน 120,000 บาท คุณได้ตัวใหม่ส่งอยู่ประมาณ 18,000 ส่งอยู่ประมาณ 18,000นะคะ คุณลูกค้าท่านใดคะอยากได้คันนี้ อยากได้ตัว All New นะคะ เครื่อง 2.8 นะคะ ปี 21 ถ้าคุณลูกค้าดาวเยอะผ่อนน้อยนะคะ ดอกเบี้ยพี่ขวัญเริ่มต้น 2.79 ค่ะ บอกแล้วว่าถูกกว่าป้ายแดง 300,000 บาทค่ะ คุณลูกค้าขาถูกกว่าป้ายแดง 300,000 บาท โอ้โห เปิดมาด้านใน คุณไม่ต้องนึกภาพเลยนะ เหมือนคุณได้ป้ายแดงทุกอย่างค่ะลูกค้า แต่สิ่งที่คุณได้เพิ่มมาคือผ้าม่านค่ะ สิ่งที่คุณได้มาคือปูพื้นเรียบร้อยค่ะ สิ่งที่คุณได้เพิ่มมาคือติดฟิล์มเรียบร้อยค่ะ สิ่งที่คุณได้เข้ามาคือติดเครื่องเสียงเรียบร้อยค่ะ เพราะคุณออกป้ายแดงนะคะ คุณจะมีแค่ตัวรถโครงสร้างรถเปล่าๆกับเบาะตัวหนึ่งที่ยึดกับพื้นไว้เนาะกับตัวถังไว้นะคะ คันนี้บอกเลยว่าคุณลูกค้าได้ขับเหมือนขับรถป้ายแดง เพราะยังไงพี่ขวัญก็ต้องให้คุณขับป้ายแดงก่อนนะ เพราะพี่ขวัญเม็ดเป็นชุดจดป้ายแดงอยู่นะคะ ซอกเซิกมาดูได้เลยค่ะ ไม่ต้องเก็บสีใหม่นะคะ รถคันนี้ไม่มีการเก็บสีมาใหม่นะคะ สีจากโรงงานมาเลยค่ะ ใหม่ๆซิงๆขนาดนี้นะคะคอนโซลนะคะ ออกแบบมาหรูหรานะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้าค่ะ นี่ที่เก็บของเขานะคะที่วางแก้วค่ะนี่ค่ะวางแก้วดูเก๋นะคะด้านในมีตัวดึงแก้วด้วยนะคะแล้วก็นี่ค่ะหรูหราค่ะลูกค้ากระจกไฟฟ้านะคะใช้งานได้เลยนะเดี๋ยวพี่ขวัญขออนุญาตนะคะเบาะเป็นอย่างนี้นะเบาะป้ายแดงแต่กลุ่มแต่ง VIP เขาจะเอาไปรื้อเบาะใหม่หมดเลยค่ะ เขาจะสั่งเบาะ V ลงก็ไม่เป็นไรค่ะลูกค้าคุณลูกค้าจะปูพื้นใหม่ก็ได้หรือจะใช้พื้นนี้เดิมก็ได้นะคะส่วนเพดานใหม่กิ๊กอย่างพี่ขวัญบอกและช่องทางเดินค่ะช่องทางเดินจะต้องทะลุด้านหลังนะคะลูกค้าแต่คันนี้เนื่องจากตีเครื่องเสียงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าถ้าจะใช้แบบ standard อย่างเงี้ยก็ใช้ต่อได้เลยพี่ขวัญบอกแล้วว่ามันถูกกว่าป้ายแดงอยู่ 330,000 บาทนะคะโครงสร้างตัวนี้จะใหญ่กว่าคอมพิวเตอร์ปกติเพราะว่าเนี่ยค่ะพี่ขวัญไม่ได้เอาตัววัดมานะ เอาด้านกว้างจะดูกว้างกว่าคอมพิวเตอร์นิดนึงนะคะแล้วก็ความยาวมันดูหรูหราเอางี้พี่ขวัญครับอยากลองนั่งดูมาได้เลยนะคะมาที่ Kitsada นะและที่แน่ๆนะคะลูกค้าค่ะคันนี้ คุณลูกค้าสามารถจับจองและ โอนจ่ายเงินหรือเข้ามาชมรถที่ Kitsada Good Car ได้เลยพี่ขวัญมีจอดให้ลองนั่ง มี sample ตัว sample ก็คือตัว test car ไว้ให้คุณลองนั่ง ให้คุณลองสัมผัสยางใหม่นะคะฝาครอบล้อรุ่นใหม่ของเขาเป็นอย่างนี้นะรุ่นใหม่ต้องเป็นอย่างนี้นะคะลูกค้า รุ่นใหม่ของเขาจะตีโป่งขึ้นมาเป็นตัวนี้ให้นะคะท่านใดจะไปเปลี่ยนแม็กก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะตกแต่งเครื่องเสียงมาแล้วตรงนี้ตีเครื่องเสียงไว้นะแค่นี้ก็กระหึ่มพี่ขวัญค่ะทำไมมันมีช่องเป็นกฎหมายบังคับนะคะให้มีช่องทางเดินนะคะเป็นกฎหมายบังคับนะคะให้มีช่องทางเดินแล้วก็ตัวนี้ไอ้แดงๆมันคืออะไรเป็นตัวค้อนตีกระจกนะคะ เป็นค้อนตีกระจกนะคะต้องมีรอบด้านนะคะลูกค้าต้องมีรอบด้านนะคะตามกฎหมายนะ เหมือนที่พี่ขวัญบอกว่า มันผสมผสานระหว่างรีโวกับ ฟอร์จูเนอร์แอร์แบ็กมันขยับขึ้นมาเป็น3ลูกเห็นไหมคะแอร์แบ็กขยับขึ้นมาพวงมาลัยใต้ขา ด้านข้างนะคะ ถือว่าสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบที่นั่งก็นั่งสบายค่ะเบาะใหญ่เบาะกว้างมีตัวโอบแขนตรงด้านข้าง ไม่ทำให้เมื่อยแขนไหล่ไม่ตกนะคะแต่ท่านใดจะไปเปลี่ยนเบาะเป็นเบาะ VIP ก็ได้เลยนะแต่พี่ขวัญบอกนิดนึงว่าออกป้ายแดงคุณไม่ได้นะคะคุณจะได้แค่ เบาะ ยึดกับตัวถังไม่มีปูพื้นไม่มีฟิล์มไม่มีม่านไม่มีเครื่องเสียงไม่มีจอจะเป็น ตรงนี้จะเป็นโล้นๆมานะคะไม่มีอะไรติดตั้งมานะแต่คันนี้ติดตั้งมาแล้วลูกค้าค่ะคุณไม่ต้องกังวลว่า รถจะมีตำหนิมาไหม รถมีปัญหามาไหมไม่มีค่ะ เหมือนคุณขับออกจากป้ายแดงโชว์รูมป้ายแดงเลย และพี่ขวัญก็ยังมี warranty จากป้ายแดงอีก100,000 โลกับอีก3 ปีเหมือนกัน ป้ายแดง warranty อะไรพี่ขวัญก็เอาให้ยกให้เลยค่ะนะคะ ยกให้เลยนะคะ และที่แน่ๆ Kitsada Good Car warranty ไม่ว่าจะการดูแลหลังการขายกี่เดือนกี่ปี คุณคุยกับเซลล์ที่คุณจับคุณจองได้เลยนะรถใหม่ๆอย่างนี้คุณไม่ต้องกังวลค่ะ คุณเข้าศูนย์ดูแลอยู่แล้วค่ะ เพราะเรามี warranty ศูนย์อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าค่ะแต่วันนี้พี่ขวัญฝากไว้แค่นี้ ใครจับจองล่วงหน้าได้เลยได้1 ปีเต็มค่ะ พี่ขวัญขอออเดอร์แค่ 20 คัน 0863159977 0863159977 วันนี้พี่ขวัญฝากไว้ที่ All New นะคะ Commuter เครื่อง 2.8 ปี 2021 1,020,000 บาท